เอาทุกคนวันนี้นะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม เอฟ ซี Mobile อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการเอาทีมเนี่ยของผมเนี่ยทีมรักของผมเนี่ยนะผมทีมนี้เลยนะครับผมไปดันแรงเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงให้ขึ้น เอฟ ซี Champion ก็ไม่แน่ใจจะได้ไหมเพราะตอนนี้นะผมไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าถ้าคิดเอาคร่าวๆนะก็คือ ตกอยู่ประมาณแมตช์ละประมาณสอง สองนาทีนะผมก็หมายความว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมสามารถเล่นได้ทั้งหมดสามสิบแมตช์นะด้วยกันนะครับผมซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะถึง เอฟ ซี Champion ได้ไหมเพราะว่าแรงผมตอนนี้เนี่ยคือตั้งแต่ดีมาเป็นแบบนับเป็นดาวนะ คือตอนแรกเขานับเป็นแต้มใช่ไหมล่ะทีเนี้ยดีมาเดี๋ยวนับเป็นดาวใช่ไหมผมก็ขี้เกียจดันเลยเนี่ยไอ้แรงอันเนี้ยนะครับผมเนี่ยตัวละตัวน่ะ ผมคือผมขี้เกียจดันมากนะครับผมก็เลยเนี่ยตอนนี้ก็คืออยู่แรง โบ โบไอวีนะครับผมไม่ได้ดันเลย ขอเราขอแป๊บหนึ่งนะครับผม นะผมมาซึ่งเดี๋ยวก่อนจะไปแบบว่าไปดันแรงกันเนี่ยขอสักนิดนึงแล้วกันนะผมขอเปิดเปิดแพ็คสักหน่อยนะผมมา วันนี้ผมจะดวงดีแบบว่าพอที่จะสามารถขึ้น เอฟ ซี Champion ได้ไหมมาดูกันนะผม ขอเปิดแพ็คนิดนึงนะสามเพชรพอนะผมแพ็คเบา ทำไมรู้สึกวันนี้ช้าๆแปลกน่าจะเพิ่งเข้าเกมมั้งไม่เข้าไอดีด้วยนะครับผม มา จัดมาผมสามพันเพชรไม่ขออะไรมากขอร้อยสิบเอ็ดนะผมไม่ขอมากจริงไม่ขอมากจริง นะผม ทำการกดเปิดผมจะขอกดเปิดแบบว่ากากบาทอะไรกันหนึ่งลงมานี่อ้าว เป็นกูได้กากบาทแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลยมาดูกันนะผมมา เนเธอร์แลนด์มีเหรอโอ้โห ร้อยหก ชัดเจน ฮะ ร้อนหลอกหลอกร้อนกูแต่สัปดาห์แรกกันเนี่ยมึงเนี่ย มาผมอ่ะซึ่งตอนนี้นะผมเป็นเวลาอยู่ที่ สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับผมนั่นก็หมายความว่าผมมีเวลาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะทุกคนอ่ะซึ่งในแมตช์ไหนเนี่ยที่ผมเจอบอทผมก็จะทำการข้ามไปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยครับผมไป ซึ่งในแมตช์ที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมผมเจอกับบอทนะเพราะฉะนั้นผมจะทำการข้ามไปเลยนะครับผม อ่ะทุกคนซึ่งในแมตช์นี้เนี่ยผมเจอกับบอทนะก็ แมตช์นี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็ทำการข้ามไปนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงก็ชนะแล้วแหละนะผมเดี๋ยวเราไปเจอกันแมตช์ต่อไปเลยครับผม มาผมแบบนี้เจอคนนะแต่ว่าของเขาก็มี train บ้างไม่ train บ้างก็ อาจจะอาจจะไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับผมเราดู ว่าจะว่าจะตึงไหมนะผมไปดูกัน ทุกคนไปเขาได้บุกนะตอนนี้ เราต้องค่อยๆนะคนจะรีบอย่ารีบ ต้องอย่ารีบนะ ค่อยๆเข้าบอลแต่จังหวะอ่าได้โอเคอย่างเงี้ยได้อยู่อือโอลิซี่โอ้ย สวยดอนดีมากดีมากดีมากตอนนี้เหนียวจริงนน มือกาวทีมผมเลย ช่วยผมมาเยอะแหละเฮ้ยดอกนี้ไม่น่าช่วยแล้วนะเออ เฮ้ย บูโน่มาจากไหนครับเนี่ย นะผมเราดีผมได้บุกนะเอาไม่ไม่ไปเฉยเลย โอเคครับผมค่อยๆค่อยๆโอ้ย โอ้แต่มันจ่าย ยอดมากผมว่าไฟขึ้นอ่ะ อืมอย่าอย่าอย่า power shot เราอะไรครับจาน เนี่ย อุ้ยเกือบนะเมื่อกี้เกือบนะนิดเดียว มาผมปึ๊บมาตรงนี้โซกเตสโซกเตสสับ โซกเตสโอเคเอ้า อะไรอ่ะ วิ่งมาแย่งผมเองแล้วเนี่ย ก่อน กูเน่ไปที่เชฟเชนโก้เชฟเชนโก้สับอือหือไม่ได้ โอเคได้อยู่ได้อยู่มาที่ทำซิกตรงนี้โอ้ ระยะหมุนมึงไกลมากเลย อะไรอะไร ยังยี่สิบมันไม่ยื้ออะไรหรอกนะ อู้ โอเค ยังได้ยังได้ยังได้ลุกขึ้นมาแล้วลุกทุ่ม อ่ะผมมาที่โซกเตสโซกเตสไปตรงนู้นปึ๊บมาตรงนี้ที่เชฟเชนโก้เชฟเชนโก้สับมาผมสับมาสับมาสับมาแล้วยิงปั๊บเรียบร้อย เออต้องคมอย่างนี้ ต้องให้เชฟเชนโก้เขาจัดให้อืม มาผมจบครึ่งแรกแล้วครับผมมาเดี๋ยวเราลุยขึ้นหลังปึ๊บปึ๊บไปตรงนู้นนี่ไม่ใช่ตรงนู้นเออ เปิดตีตรงนี้มาที่เชฟเชนโก้มาที่เปิดตีไหลมาที่เปิดตีเชฟเชนโก้เชฟเชนโก้มีความแข็งแข็งตัวได้ไหมสู้ได้สู้ได้ เกือบได้ อะไรอยู่เออ ฟันได้ก้อนหลังตัวเทพนะบอกไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บสับสับวิ่ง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 เชฟเชนโก้ปั๊บปูดไม่เข้าแล้วตรงนี้เปิดตีอือหือได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ได้ได้ไปมุมครับผมมาตรงนี้โอ้ไปไหนวะน่ะได้ไหมน่ะได้ไหมได้ด้วยอืมยับสตัมครับผม สกอร์เสมอว่ะ และเวลาตอนนี้ก็คือ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีแล้วนะ จะไหวไหมครับเนี่ย มาครับทุกคนรอบนี้เหมือนจะน่าจะเจอคนหรือเปล่า ไม่รู้นะไม่รู้ว่าเจอคนหรือเจอบอท อันนี้มารอดูกันดูต้องต้องดูการเล่นของเขามีใช้ท่า skill มีอะไรไหมถ้ามีก็อาจจะใช่ออกเลย ออกเลยครับพี่ออกเลย และ ออกแล้วโอเคผมแบบนี้ข้ามมาเลยชนะแน่นอนแล้วผมเป็น มาครับทุกคนอย่างน้อยแมตช์นี้โดนเจอคนแล้วมาโอเคนี่แบบเมื่อกี้ก็เจอคนแหละนะผมแต่ว่าเขาออกนะผมก็ชนะมาแล้ว มาวันนี้เจอคนก็ทีมก็ไม่ได้อะไรมากนะผมแต่ว่ามีกูตัว ไม่เหนียวหรอมั้งหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเม็ดม่วงเทนสิบกว่าเอง ทีมก็สับมาสับไม่ตอกไปตอกเฉย นี้แล้วก็สับฟุ๊บตอนนี้โอ้โห สับผิดพลาดไปนิดนึง มาผม รีบลุยรีบลุย ปึ๊บมาตรงนี้เออโอเคได้อยู่ มาผมแฮมซิกปั๊บมาที่เชฟเชนโก้เชฟเชนโก้สับปึ๊บพี่เร็วชิงแทนปั๊บหมุนเรียบร้อยโอเค ไปผมยิ่งมันจะช็อตโง่ทุกคนสตัมป์ไม่ติดกับดอนบอลเข้าประตู เป็นไงของจองด้วยโอ้โห คือตอนอยู่ข้างหลังอ่ะแล้วแม่สตัมกลับไม่ได้อะแล้วโดนแล้วเด้งโดนบอลเข้าประตูเลย ไอ้เหี้ย สุดยอดมาก ไม่เป็นไรขอคืนขอคืนแก้หน้าให้กับดอนกับไอ้สตัมนั่นหน่อย เออไม่ใช่เวลากระตุกไหมเนี่ย โอเคโอเคเชฟเชนโก้วิ่งวิ่งวิ่งเบียดสตัมโอเคเร็วกว่าเร็วกว่า มีความเร็วอืม เกือบได้แล้วทุกคนนี้ก็จบได้การเสมอนะครับผมโอ้โหไม่น่าทันนะผมว่าตอนนี้ก็ยี่สิบนาฬิกาสิบสามนาทีแล้ว ไม่น่าจะทันนะผมว่าเร็วคนเหมือนเดิมนะนี่มาเตเนสกับเชียเรอร์ครับผมแล้วก็หลังมีโซเคมเบลนะตอนนี้คนเดียวเรามองไม่ทันแล้วครับผมไปลุยกันเลยร้อยผมหนึ่งประตูจากบูตากินโยโอ้โหคมจัดดูลูกนี้ ปั๊บด้วยซ้ายแล้วก็หักเข้าเสาสองแบบคมคม คมเกิน ผมจังหวะนี้เขาได้บุกมานะเปิดตีว่ายังไงเอ่ยอุ้ยไม่ได้ละ ตรงนี้สตัมต้องได้โอเคเปิดตีได้มาผมใจมาที่ตูเล่ที่ตูเล่ได้ไหมได้โอเคเชฟโก้มารับไปตูเล่ผมไปบูตาเกนโยบูตาเกนโยปุ๊บสับมาตรงนี้เรียบร้อยวิดิกโดนวิดิกหลง วิดิกหลงอย่างนี้วิดิกหลงอย่างนี้ก็โดนนะครับรออะไรล่ะเอ้า ไอ้เหี้ยมึงใส่ห้าขวาห้าไม่ใช่เหรอ มึงใส่ห้าขวาสาม โอ้โหเพื่อจะหาย โหมงอะไรวะนั่น ติดโซแคมเบลอีกเอ้าเข้าไป มาบุกมาตอนนี้อือหือกระตุกอะไรทุกรอบเลยอะ อะไรวะเวลาได้บอลแล้วมาจังหวะมันจะได้กระตุกรอบฟาวไหมอะไม่ฟาวนะโอเคตูเรศมาตรงนี้เชฟเชนโก้ผมไปตรงนี้ ทำไมผมได้บอลมาต้องกระตุกทุกรอบเลย ปึ๊บมาตรงนี้โอ้ย ติดวิดิกไปนิดเดียว แต่ว่าตอนนี้นำหนึ่งศูนย์อยู่แต่ว่ามันยังไม่ค่อยปลอดภัย นะผมต้องค่อยๆนะปึ๊บ มาตรงนี้ฟันได้ปึ๊บโอ้ยโอเคดอน อย่างนี้กินดอนผมไม่ได้แล้วชิวๆอ่ะดอนบอกเลย ดอนบอกชิวๆปั๊บโอเคสักไอ้เปิดตีได้อยู่โอ้ตาม มา จ่ายอะไรครับเนี่ยไอตัวว่างๆไม่จ่าย เอามาเอาเข้าไปเออโดนซะมึงเออไม่โดนอุ้ย เหี้ย เหนียวเกิน ดอนนารุม่าผม อัลติเมท ที โอ ที วาย เปิดตีโอเคได้แน่นอนรอบนี้ ปึ๊บปั๊บมาตรงนี้ที่ยิมาโดโอ้ยยิมาโดตายหาแล้วกู ไงดีเนี่ย เช็คได้นะไอบีเด้งเช็คได้โอเคบูตาเกนโยบูตาเกนโยโอ้เรียบร้อยผมจบครึ่งแรกครับผมไปดูครึ่งหลังต่อเลย เขาที่ได้บุกแล้วตอนนี้เอ๊ะแต่เราเหมือนจะได้บอลอือยังไม่ได้ ไปกันต่อทำไมช่วงนี้กระตุกดีจังวะมาสตัมปึ๊บไม่ได้โอเคฟันได้ได้อยู่มาที่สตัมสตัมไหลเปิดตีเปิดตีไปแฮมซิกแฮมซิกมาบูตาเกนโยบูตาเกนโย ไปให้เชียร์เลยไม่ใช่เลยทีมเขานะไม่ใช่ทีมผมเออมันมีเชียร์เลย แต่เลยนะเออฟันไหนได้ยูมาโดมาเปิดตีปึ๊บมาตรงนี้แฮมซิกแฮมซิกเป็นบูตาเกนโยบูตาเกนโยเชฟเชงโก้เชฟเชงโก้ตอกปั๊บอืมตอกไปไหน ตอกไปเข้าโซเคมเบลเต็มเต็ม เอาตรงนี้สตัมป์โอเคได้อยู่ได้อยู่สตัมป์กองหลังระดับ พิกะพกาพการพูดไม่ถูกอีกลิ้นพันเนาะมาบูตาเกนโยผมเรียบร้อยโดนหลอกปั๊บเรียบร้อยผมสองศูนย์บายบูตาเกนโย คนเมื่อกี้เกือบได้แล้วเฮมซิกหลุดไปนิดเดียวมาตรงนี้ กระตุกมันใช่ไหมแจ้งเตือนไหมครับเนี่ยเออโอเคฟิโป เปิดตีเชฟเชนโก้บูตาเกนโยแฮมซิกปึ๊บโอ้ย แฮมซิกอะไรไม่เคยผ่านสักรอบ เพราะแฮมซิกจะจ่ายแฮมซิกจะเลี้ยงไม่เคยได้เลย เอาไปแหละ สาอะไรวะ ทีก็แม่งสไลด์กูเต็มขาไม่สับเลย อะไรอยู่เนี่ยโอเคนี้จะน่าจะชนะแหละรอบนี้ กูชนะสองศูนย์ต้องแค่สองหนึ่ง จะเลินแล้วครับทีนี้ จบเรียบร้อยแล้วครับไปแมตช์ต่อไปกันเลยครับผม อ่ะ มาครับทุกคนแมตช์นี้เจอคนนะแต่ว่าเป็นคนแบบว่าเปียน้อยคนเอาชวายสไตรเกอร์เม็ดม่วงไปยืนอยู่ตำแหน่ง แอล บี รู้เล่นได้ปะนะแต่ว่า อันนี้จะโดนแล้วแหละปั๊บโอเค โอเคมาโซกเตส กระตุกทำไมอะครับ ทุกรอบได้บอลจะได้บอลทีไรกระตุกทุกรอบโอเครอบนี้กระตุกยิงแต่ก็ยังเอาอยู่ อะไรวะ เออเออโอเคสตัมอือหือ แค่สตัมกูเหรอเออฉันบอกหนาพอหนาพอปึ๊บแฮมซิกมาตรงนี้ต่อไข่ปั๊บเอ้ยต่อชาร์จไปนิดนึง เอาใหม่เอาใหม่ผมมาตรงนี้สตัมจะผ่านตัวนี้สักทีวะสองตัวกองหลังเนี่ยไม่เคยผ่านสักรอบ รอบนี้ต้องเอาเอาละเอาละมาแล้วมาแล้วอู้รอบนี้เรียบร้อยเรียบร้อย จบ ฮะ ปัดเบาไปทุกคนโทษที เรียบร้อยผมออกมาเปิดโขกเปิดมุมผม ตรงนี้ อ่ามาตรงนี้แล้วก็โซกเตสไม่ได้ตูเล่โอ้ยไม่ได้ครับผม จบครึ่งแรกแล้วครับมาเราลุยขึ้นหลังต่อเลย ตอนนี้เป็นฝ่ายเราได้เปิดก่อนได้เคลียร์ผมมาปุ๊บตรงนี้ค่อยๆแฮมซิกแฮมซิกเออ จ่ายแบบว่าสุดยอดเออมันอาจจะจ่ายเร็วไปนิดนึงอะเร่งไปนิดโอเคโอเคโอ้โหมันก็หนาเกิน ก็ถ้ามึงหนาขนาดนี้นะ มึงไปเป็นนักมวยเนี่ยนะกูต่อยเขาต่อยมึงไม่เข้าหรอกเชื่อกูเถอะมึงก็หนาหนาขนาดเนี้ย เบียดไม่ล้มเลยนะเออไปไกลเลย จักรยานอากาศเอาหายไปในอากาศเลยเมื่อกี้ โอ้ทุกคนเมื่อกี้ใช่ไหมหลุดเดี่ยวแล้วนะ อันนี้ตอนเซฟเต็มเต็ม อะไรจะขนาดนั้นโอ้โห อันนี้ตอนล่าไหนวะอยากอยากใช้ตามบ้าง ไม่เซฟแบบจ่อๆลูกหลุดเดี่ยวปั่นไปแบบหายร้อยนะเมื่อกี้ สองลูกกันนะ มันสองลูกกันนะ โอ้ยพอเธอขอร้องเล่นปกติไม่เคยกระตุกไอ้นี่กระตุกเอากระตุกเอา เออ เออ เอาเข้าไป โอ้ย เออเชฟเชนโก้ซับตับไปไหนวะ มาเปิดตี อ่ะเปิดตี ไม่ได้สตัมเดี๋ยวสตัมอืมจ่ายกลับอีกโอ้ก็เสียเวลาเลย โอ้ได้เนาะแล้วไงอ่ะแล้วไง เปิดตีสไลด์ สไลด์ไม่ทัน สไลด์ปั๊บโอเคได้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  มัน จุดโทษอีกแล้ว โอเคโอเค ถ้าฟรีคิกอันนี้ได้อยู่ กระโดดปั๊บโอเคบอกได้บอกได้สวยโอเคบอล เยี่ยม แต่ที่แปดสิบนะ ลูกนี้โลนี่จบเลยนะ ไปโอเคไม่น่าโดนไม่น่าโดนลูกโป่ง อ่าถ้ารอบนี้ได้นี่ปาฏิหาริย์นะ เขามีร้องกันหมดเลยถ้าลูกนี้เราได้ ฟึบฟึบเฮ้ยไม่น่าได้แล้วดูทรงละ น่าจะจบแล้วมั้ง คือถ้าไม่จบก็คือเขาได้ประตูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มันก็ตัวหนาจริงกองหน้าหากองหน้าหาอะไรมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีกองหลังมีโอกาสมีโอกาสปุ๊บปั๊บซับสับแล้ววิ่งวิ่งแล้วปุ๊บใจทีเจโก้ปั๊บเรียบร้อยกู ได้เฉย โอ้ โอเคผมไปลุยแมตต์ต่อไปเลยไป มาผมแมตต์นี้เจอก็ โอ พี อาร์ ร้อยเจ็ดนะผมไม่ค่อยเม็ดไม่ค่อยเทนเท่าไหร่แต่เขาอาจจะเล่นเก่งไงเออเราไม่แน่ไม่แน่ มาลุยกันเลยครับผมเราจะได้เราจะได้เป็นคนเราเข้าเป็นเจ้าบ้านเขาได้เคลียร์ก่อนนะครับผม ยี่เกือบได้แล้วจังหวะหนึ่งครับผมมานี่ตัวกระเตสตัวกระเตสปึ๊บเฮ้ย ยังไงวะเนี่ยเออเบอร์ตีสวยมาตรงนี้เทปเจงโก้ ไปที่กูตากันโยสับสับเราวิ่งวิ่งวิ่งโคตรไวโคตรไวไวไวมาก่อนเลยแล้วยิง ปั๊บโอ้ เขินไปดาวอังคารเลยเฮีย ครับมาเอาอุ้ยเหมือนแย่งได้แย่งได้อยู่ไหมแย่งได้อยู่นะโอ้ยกูตากันโยนิดเดียวเกือบทัน เมื่อกี้โอเค โอ้ย จ่ายไปให้คิมมินแก ตรงนี้เปิดตีได้ไหมไม่ได้โอ้ได้อยู่ได้อยู่โอเคเป็นลุมสอง มันรู้ใครวะนะบูตากันโยบูตากันโยอุ้ยเกือบได้เกือบได้ นิดเดียวเปิดตีกันกันได้ เราทางเขาเกิน แล้วเวลาทำไมเวลากูได้บอลมากระตุกรอบเลยปะ โอเค โอเคได้อยู่ผมมาได้เลยเก็บเวลา ครับ พลิกปึ๊บโอเคบูตากันโยสับสับตรงนี้สับวิ่งโอเคสับตรงนี้เข้าแน่นอนรอบนี้เข้าแน่นอน ติดบล็อกอ่า นะ ไปโค้งผมขอตรงนี้เราวิ่งเข้ามาโขก ไปไหนวะเฮ้ย มันจะส่งไปไหนวะนั่น เมื่อไหร่เขาจะแก้ไอการส่งให้มันตรงที่เราจิ้มสักทีปะ ผมจิ้มอะไรไม่ไม่เคยตรงสักรอบเลย ครับ บึ๊บโอ้โหกิมอโด มันขึ้นมาไงก่อนอ่ะอืมเกือบได้แฮมซิกเมื่อกี้ เอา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 เอออยู่เออ นี่กิโร เดี๋ยวตอนนี้ฟินปงปั๊บตรงนี้มาเป็นเปอร์ตีเน็ตมาอะไรเนี่ย ทำไมเน็ตบินจังวะ ฟาวอีกแล้วฟาวอีกแล้ว เมื่อกี้ไม่ใช่นะเขาล้ำหน้านะ มาผมครึ่งแรกจบแล้วปะไปลุ้นครึ่งหลังต่อเลยดีกว่าโหวันนี้ ยาวนะยาวนานมากแต่แรงขึ้นน้อยมากเลย มาผมเราได้เปิดนะตอนนี้อุ้ยไปดิ หืมนิ่งทำไมล่ะ บูตาเกนโยไม่ได้อีกละโอเคเอ็มซีได้อยู่มาบูตาเกนโย และบูตาเกนโยนี่คือความหวังผมมากๆเลยนะแบบเป็นตัวที่โคตรพิ้วเลยแต่ว่าจังหวะยิงลูกยัดอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ โอเคตูเล่แฮมฟิก บูตาเกนโยบุ๊บตรงนี้ อืม ทำไมทำไมมันวิ่งกันเหมือนเขาคุมทีเดียวสี่ห้าตัวเลยวะ โอเค เอาเอา งงกับแฮมซิกมันเออ ยังได้อยู่อ๋อกินโกหวังได้นะ มันมันมันไม่ได้มันตัวสูงไงมันก็เลยจะช้านิดนึงมันไม่ค่อยเข้าแผ่นเนี่ยเท่าไหร่ ไม่เป็นดากันโยเมื่อกี้มีโอกาสหลุดอยู่นะ ใช้แต่กระดกบอลเขาใช้แต่เรนโบว์เนี่ย นี่ก็เป็นอะไรกับเรนโบว์เออใช้ท่าอื่นบ้างเถอะ เพื่อน ระวังดี ไม่ใช่หรอกอยากให้มันใช้โอเค ยิง power shot อย่างนั้นเลยโอ้โอ้ถ้าถ้าเรนโบว์ยิง power shot ง่ายเกิน ถ้าเข้าแบบเมื่อกี้ง่ายเกิน นอนผมระดับไหนครับรู้ไปด้วย นี่บูตากันโยไปก่อนสับสับแล้ววิ่ง วิ่งโอ้โหกระตุกอีกแล้ว อ่าโอเคเนี่ยตอนนี้ไม่เคยกระตุกเลย เดี๋ยวนิดนึง เดี๋ยวไปหน้ากลัวแล้วก็กระตุกไปดู ดูนะค่ะดูนะ อืม เอาเออ อะไรวะรูเล็ตแล้วมันก็เดี๋ยวแม่งก็เรนโบว์เดี๋ยวแม่งก็รูเล็ต มาตรงนี้ มึงก็ ผมกดจิ้มจอเลยนะจริงๆชอบส่งอ่ะเอ๊ะไม่ค่อยผมไม่ค่อยถนัดจิ้มจอเท่าไหร่ แต่จิ้มจอไม่ส่งตรงมาก ตรงมากเลย ตรงแบบตรง โง่มากตรงส่งได้โง่มาก เอ้า น่าจะได้นะเมื่อกี้ ค่อยโอเคสตาร์ทมา หนักฟาวอีกแล้วอ๋อฟาวฟาวมันฟาวโอเค ไปเลยผมไม่เสียเวลานะ นี่มันตอก เฮ้ยมันถึงจะได้ปะเนี่ยเกม โอ้โหวันนี้ หนักมากเลยเป็นการเล่นที่หนักมากกระตุกโคตรๆเป็นไรวะเน็ตผมก็ ก็ก็เขียวตลอดนะ เออไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน อ่ะทุกคนนี่ก็น่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วนะคือผมก็กะ โอ พี อาร์ ผมผมกะแมตช์ผิดอ่ะ ใช่ไหมคือผมก็คิดว่ามันน่าจะตกประมาณแมตช์ละประมาณ เออแมตช์ละประมาณโอ้โหเวลาเยอะซะด้วยคือผมคิดว่ามันน่าจะตกประมาณแมตช์ละประมาณสองนาทีเล่นจริงตกแมตช์ละห้านาทีอ่ะมันมันอย่างนี้หกเจ็ดนาทีเลยนะเออ มาผมหนึ่งประตูบายแฮมฟิกไปก่อนโอเค นี่ก็เลยมีหวังละที่จะชนะได้โอมยาไม่เกี่ยวผมใส่เดี่ยวได้หมดครับ นี่ค่อยๆลุยกันนะ เอาแฟนไลท์แฟนไลท์มาไงโอเคผมชอบบอลขาวนะแม่งงานง่ายดีโอ้อุ้ย อุ้ย เอานะเอานะนอนผมมานะ นอนผมมานะ โอ้ลูกนี้ไม่น่าเหลือ ไม่น่าชมเลย นะผมตอนนี้เราเหมือนจะมีโอกาสเมื่อกี้แบบ แฮมซิกได้บอลแต่กล้องไม่ตามกล้องมันไปติดอยู่กับบูตาเกนโยเมื่อกี้เออ โอเคโอ้ฟาวอย่างนี้ฟาวอุ้ยไม่ฟาวไม่ฟาวไม่ฟาว เอาวะเอาวะมาวะไปตามบูตาเกนโยไปวิ่งดิวิ่งดิใครตามทันล่ะแต่ฉากนี้น่าจะใส่น็อกออนมาเลยนะจะดีมาก อืมไม่น่าเล็งเช้งเข้ามาเลยยิง ยัดไปก็จบแล้วเมื่อกี้ มาผมจบครึ่งแรกไปที่เรียบร้อยผมแต่เราไปลุยเราไปลุยครึ่งหลังต่อเลยเป็นไรวะลิ้นพันเฉยเลย เมื่อกี้เขาได้บอลแล้วแต่ว่าดันฟาวเฉยเลย มาดูกันโอ้โอ้ย กดท้ายไม่ได้เลยกระตุกตลอด นะครับผม ฟาวอะไรฮะ โอ้เอาฟาวเขาฟาวเขาโอเคโอเคโอเค ไปตั้มไปตูเล่ ไป โอเคเชฟโก้ แฮมซิกบูตาเกนโยสับปั๊บ วิ่งอย่างเงี้ยไม่เคยสับผ่านตลอดเลย ตลอดทุกทุกรอบถ้าเกิดวิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยโดนตลอดโดนแล้วจบจบเลยเฮ้ยเงินกดผิด โดนแล้วแหละโดนแล้วโดนแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยจบแล้วผมว่าน่าจะแพ้แล้วรอบเนี้ย อืมจบเลยดูดิ กระตุกอะแบบหือ ไอตอนปกติก็ไม่กระตุกนะกดไม่กดถ่ายคือไม่กระตุก ดูโห ฟิงปง จ่ายแบบระดับเทพพระเจ้า จ่ายนี่เมื่อกี้นี่จ่ายคุ้มจ่ายดี กว่าเดอะบอยกับเป๊กเฮลโลกันนะเมื่อกี้ ดีมากเลยอืม เออจบผมเรียบร้อยโอเควันนี้แพ้ผมไป อ่าทุกคนวันนี้นะครับก็จบไปแล้วการดันแรงนะด้วยทีมนี้นะผมก็ เอาจริงๆก็ได้ตัวมาสองตัวแล้วก่อนลาไปวันนี้ตีเม็ด สักหน่อยดีกว่าเราลองตีแฮมซิกดูนะผมก็ ไม่ได้มีอะไรทำได้จริงๆด้วยวันนี้แพ้บ้างขึ้นน้อยเสมออะไรเงี้ยนะผมวันนี้คือผมกะผิดอะผมคิดว่าแบบว่าจะแบบว่าเรียกว่าไงอะคือผมคิดว่าแบบจะแมตช์ละสองนาทีแม่งเล่นจริงแมตช์ละห้านาทีอะประมาณเกือบสิบนาทีอะเออไปกูเถอะ ให้กูหน่อยก็ได้ เหนื่อยใจมา อีกตัวหนึ่งก็เป็น ใครดีอะ เอ่อตัวเล่อะไรมาตัวเล่ มันไม่มีราคาอะไรอยู่แล้วตีขึ้นไปส้มไปเถอะสตัมขึ้นหมดแล้วแต่ไม่ได้ทีนเฉย ทีนยี่ห้าอยู่ ไปเลย ไปจบผมวันนี้โอเคลาเท่านี้เลยครับผม โอเคก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับลาไปทีนี้แหละบ๊ายบาย